สวัสดีครับพบกับพวกเรา Squad X อีกแล้วเช่นเคย วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมใครยิ้มโดนตีหัว เอาอุปกรณ์มาดูดิวันนี้เล่นง่ายพอเนี่ยนี่ไง
แล้วเรียกว่าซ้อม
ขวดเอสขวดเดียวก็อยู่ เฮ้ย
เอาเริ่มได้
เขาไว้ เล่นตีหัว คือจะมาอธิบายกติกาวันนี้ ก็แค่ทำหน้านิ่งๆกันก็พอ แต่ใครหลุดยิ้มคนนั้นโดนตีหัว ตียังไงวะตียังไง
เฮ้ยแป๊บนึง
น่าจะชัดอยู่แล้วแหละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปยัง โอ้เข้ามือด้วยไปยังเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ใครยิ้มโดนตบแค่นั้น
บอกด้วยใครยิ้ม
หน้าเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อ
นี่มึงจะขำทำไมไม่ได้เล่นด้วย
ไอ้ถังไอ้ถัง
ไม่ดูแล้วคนอยู่กับกู
ไม่รู้มาทำไมอ่ะ
เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
ปากกูมันขยับมือ กันไม่อยู่ไอ้เหี้ย
ขอโทษที
ยังเลย ยัง ไม่เป็นไรทนได้ปกติจะทนอยู่แล้ว
อย่าเก๊กอย่าเก๊ก
มานี่มานี่ ตายเลยเอาตายเลยมาร์ท
โอ้ ได้ กูเปลี่ยนฝั่งด้วย
โชว์ฟันหน่อยครับ
อะไรครับเนี่ย โอ้ยยังไม่ตีกูเก่งไปเลย
โคตรยิ้ม
โอ้
โอ้ผิดฝั่งโอ้ผิดฝั่ง
ฟังเสียงฟังเสียงใหม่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 
อะไรอ่ะ
เอาไม่ค่อยได้ยิน มีคนคอมเมนต์มาเลยทำไมฟันเหลืองจังเลยเอ้า
โอ้ โห
ยิ้มให้กล้องดูดิฟันเหลืองไหมเอ้า
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อะไรอ่ะ
ยิ้ม
ยิ้ม
ไม่มีคนขึ้นว่าอะไรเนี่ยทำไมพี่คนนั้นเหมือนคิงคองจังคะ
โห
คนไหนวะ
โอ้โห หน้าคน
เฮ้ยอะไรติดคอวะ
ไฟสังวานมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมมเต็ม
เอ้ย
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรมากอะใช่ไหม
ไม่ถ่ายเหี้ยอะไรเลย 2 นาที
อยู่ๆ คิดแล้วก็มาถ่ายใช่มันไม่มีอะไรทำ
Yes
ก็คือมึงมานั่งกินข้าวกันอะ
เดี๋ยวนะครับมีคอมเมนต์ขึ้นมาแล้วว่าพี่คนที่ใส่เสื้อขาวทำไมฟันถึงเหลืองครับ
ใส่เสื้อขาวครับไม่มีเราติด
นะยิ้ม
ก็โอ้จบคลิปแค่นี้แหละไม่มีอะไรทำแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ลืมมาคอง
ขอฝากตัวหน่อยครับ
นี่
ฝากตัวหน่อย
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรชื่อ
สวัสดีครับ ผม ถังครับ ถังเซอร์ครับ
เฮ้ย
เย้
ครับผม
ถังเซอร์
ไอ้บาส มันมีช่อง